สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำโลกเมื่อวานปรับตัวลดลงประมาณ สิบห้า ดอลลาร์ เช้านี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ จากการคาดหวังของเฟดจะลดดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสอดคล้องกับภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐ ที่ภาพโดยรวมยังคงดูแข็งแกร่ง ซึ่งอาจจะหมายถึงว่าเฟดจะยังไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยหากเฟดลดดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะมีการปรับตัวย่อลงมาก่อน แต่หากปรับตัวลดลงทีเดียว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองคำจะมีโอกาสปรับตัวพุ่งขึ้น โดยคืนนี้จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาหรือตีหนึ่งของเช้าวันพฤหัสตามเวลาไทย ด้านดัชนีดอลลาร์ฟื้นตัวแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยที่ระดับ หนึ่งร้อยจุดแปด จุด จากเดิม หนึ่งร้อยจุดห้า จุด และภาพรวมยังคงเป็นอยู่ที่ทางอ่อนค่า ในขณะที่ค่าเงินบาทยังคงทรงตัวแข็งค่าที่ระดับ สามสิบสามจุดสามเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ โดยภาพรวมคาดว่าคาดการณ์ว่าราคาทองคำโลกจะผันผวนอย่างหนักในช่วงคืนนี้ ในส่วนของด้านกองทุนทองคำ เอส วี อาร์ วันก่อนหน้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองทองคำที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองสาม ตัน ภาพรวมของเดือนกันยายนซื้อสุทธิ เก้าจุดสี่เก้า ตัน ขณะที่ปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันขายสุทธิ หกจุดแปดแปด ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคราคาทองคำในระยะสั้นยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ รอการประชุมของเฟดคืนนี้ คาดว่าคืนนี้ตลาดจะผันผวน โดยมีโอกาสแกว่งตัวไปถึง เจ็ดสิบ เหรียญ โดยระยะสั้นจะมีกรอบแนว แนวรับบริเวณ สองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญ และแนวต้านบริเวณ สองพันหกร้อย เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันหกร้อยห้า เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันหกร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่น บาท ขอโทษค่ะ สี่หมื่นสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ สี่หมื่นเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ Gold Future Series Version ยี่สิบสี่ จะมีแนวรับที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาท และมีแนวต้านที่ระดับ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันหกร้อย เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ